สวัสดีครับพี่น้องเนาะ วันนี้มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มาแจกเอ็มร้อยนะครับ ก็เงินที่พี่น้องบริจาคมานะครับ รวมกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ทุกคนรวมกันในนี้นะครับ ก็มนต์ก็เอามาแจกที่ทำวัดใหม่นะครับ ที่ทำวัดใหม่ที่ไฟไหม้นะฮะ ตอนนี้เขากำลังพักผ่อน เพราะว่าทุกคนก็มาช่วย เป็นชาวบ้านมาช่วยที่นี่นะครับ เนาะ ทุกคนได้ร่วมทำบุญที่วัดไฟไหม้นะครับ มนต์ก็กำลังสร้างวัดใหม่อยู่นะฮะ
วันนี้จะเป็นคนแจก มนต์ที่ทำบุญมาทุกคน
กลางไหนตั้งล่ะ
เลยนะ กลับมาเขานับก้นก่อน เดี๋ยวสต็อปก่อนดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวรอก่อน
นั่นก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ตอนนี้คนยังไม่มาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวมนต์จะแจก
ที่ช่วยทำบุญมาที่วัดไฟไหม้เนี่ยนะ
ไม่
วันนี้ก็จะมาแจกเอ็มร้อย
คนสมัยก่อนที่เราเคยทำบุญที่วัดไฟไหม้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคนที่ทำบุญมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ส่วนที่เหลือที่ทำอาหารนะครับ แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็เอาที่เหลือก็เอาซื้อเอ็มร้อยมาแจกนะครับ ก็เลยบุญพร้อมกันนะครับพี่น้องเนาะ รออนุโมทนาบุญเอานะครับ ทุกคนเลยนะครับ ได้รวมกันทุกคน มนต์ทำคลิปรวมกันเลยนะครับ คนไหนที่ทำมาก็คงรู้อยู่นะครับ มนต์ไม่ต้องพูดถึงชื่อก็ได้นะครับ เพราะว่ามนต์ก็เอาเงินทุกคนรวมๆกันมาทำนะครับ มีประมาณ 100 กว่าคนนะครับ
ไปแจกให้ทุกคนเนี่ย
นี่ก็คือมาเป็นการเทปูนนะครับ เทปูนก็ต้อง เดี๋ยวมนต์จะถ่ายดูนะครับ
ไม่แบบให้รวมทำ
ทีนี้จะทำเป็น จะแจกแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จะทำเป็นแถว ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะครับ เนี่ยครับ แจกนะครับ เนี่ย
หมายได้แบบได้เสีย
ก็มา ก็มา เอาเทื่องๆ ก็เลยนะ เอาเทื่องๆ ก็เลยนะ นะครับ เป็นการแจกเอ็มร้อยนะครับ นั่นก็คือเป็นบุญกุศลของวัดไฟไหม้ที่มนต์จะเอาแล้วมาแจกนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่
ก็ไล่ว่าทางนั้น บ่ไล่ว่ายุงอะไรอ่ะเนี่ย ยุงอะไรอ่ะ มันอะไรก็เชื่อเราเลยอ่ะ
ก็มา ก็มา ผมบอกว่า 100 กว่าคนอ่ะ เนี่ยครับ
เป็นของค่ะ เอ็มร้อยค่ะ มีဢူၺ်းၵေႃႉၵေႃႈလႆႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ แฟนเพจในเฟซค่ะเนาะ อยากร่วมทำบุญไปกับเราก็ได้นะคะ เพราะวันนี้มาทำบุญแจกเอ็มร้อยให้เอ็ม 150 คนที่มาทำวัดที่ไฟไหม้นะคะ แฟนคลับของมนนะคะ เพราะว่าถ้ามีเพื่อนๆ คนไหนอยากทำบุญกับเราก็โอนตังมาทำบุญได้นะคะ ทำบุญค่ะ วันนี้ร่วมทำบุญนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนที่เป็นแฟนคลับของมนอยู่ค่ะ วันนี้ก็เลยมาทำบุญให้กับคนที่มาทำวัดค่ะ ที่วัดที่ถูกไฟไหม้ไปนะคะ เพราะว่า กำลัง ၼွင်သွမ်းၵေးသီးၶႃႈၼေႃႈ เพราะว่า မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၸႅၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ မႃးၸႅၵ်ႇပၼ်ၵူၼ်းတီႈ ၶဝ်သူင်ႇၽၵ်းထဵင်ၼေႃႈ แฟนคลับของมน คนไหนที่อยากร่วมทำบุญมาได้ค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းမိူၼ် ဢေႃႈၶႃႈ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ တင်းၵူၼ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၶႃႈ တင်းၵူၼ်းမႃးၸႅၵ်ႇပၼ်မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ เพราะว่าคนที่มาอวยพร คนมาแจกก็อวยพรให้ด้วย แล้วก็วันนี้คนที่มาทำงานก็อวยพรให้ด้วยนะคะ ค่ะ พอไหม พอไหม อันนี้ซื้อมาก็สามผานะคะ โอเค โอเค တီႈပဵၼ်မၼ်းမၼ်း ၶဝ်လႆႈၵၼ်ၼေႃႈဝႃႈ တီႈၶဝ်လႆႈၵၼ်ၼေႃႈဝႃႈ။
ၵေႃႈလႆႈ ပႆလႆႈ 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 ၵၢင်မၼ်းၼႃႇ လႆႈဢေႃႈတေႃႈ လႆႈယူႇ ထၢမ်တူၺ်းလူး ၼႃႈၶႃႈ။ ဢူၺ်း လႆႈမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ ၼႃႈပုၼ်ႉ။ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นบนนะครับ
เทปูนอยู่ เพราะเทพื้นก็เลยต้องใช้คนเยอะนะคะ บอก
ต้องใช้คนเยอะ แล้วก็เป็นชาวบ้านที่เป็น ถ้าเป็นกำภาษาไทยก็แบบว่า တၵႃႇၶိုၼ်ႈၵျွင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ แล้วก็คนที่ขึ้นวัดหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมาช่วยนะครับ มีช่วยน้ำแรงน้ำใจอะไรอย่างงี้นะครับ
ไปดูเลย
เราก็นั่งแจกนะ ที่เหลือ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ เจ้าค่ะ
รู้กันเลย
ก็มัว นั่นแหละเนี่ย มาแจกช่างเขาเลยนะครับ นั่นก็เป็นเด็กๆ ของช่าง เหล็กช่างนะครับ ဢေႃႈ တူၺ်းၶဝ်သူမ်ပုၼ်ၼႆႉ ၵေႃႈၶိုၼ်းမႃးတူၺ်းၶဝ်ထႄးတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉဢိတ်းၼႃႇ။ นะครับ ไฟฟ้าก็เป็นเครื่องปั่นไฟแบบนี้เลยนะครับ
นี่คือเครื่องจักรที่จะโม่ปูนเนาะ
เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟ
เครื่องโม่ปูน
นั่นก็เป็นเครื่องที่ปั่นปูนนะครับ เพราะว่าปั่นปูนเสร็จแล้วเขาก็จะต้องเอาขึ้นไปข้างบนนั่นนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งอะ แล้วก็จะต้องแบบว่าต่อๆ กันขึ้นไปอะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ นั่นก็เป็นเงินที่เหลือเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็มนก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เอามาซื้อเอ็มร้อยแจกนะคะ จะได้บุญร่วมกันหมดครับ ได้ตักใส่อันนี้เสร็จนะครับ แล้วก็จะยกตามกันขึ้นไปข้างบนนะฮะ แล้วก็จะมีบ่าวปางอยู่ตรงนั้นนะครับ น่าเป็นคนบ้านมนหมดเลย ข้างล่างเป็นคนบ้านมนหมดนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นคนหมู่บ้านอื่น แล้วก็จะเป็นการเอาไปเทข้างบนนะครับ นั่นนะครับ บ่าววันเขาก็อยู่นู่นเลยครับ ข้างบนดอยที่ 1 นู่นนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้างบนนะครับ จากที่เอาปูนมาจากข้างล่างนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรถยกเหมือนประเทศไทยเนาะ ต้องใช้คน นั่นก็เป็นช่าง ดูครับ คนมี 100 กว่าคนนะครับ มนก็เอารวบรวมเงินนะครับ ที่ร่วมบริจาคมาหรือว่าที่ทำบุญนะครับ มนก็อะไรอย่างนี้เนาะ ဝႃႈဝၼ်း ဝႃႈဝၼ်းၼႃႇ။ မၼ်းႁၼ်ၼႃႇ မၼ်းႁၼ်ဢိတ်းဝႃႈ นั่นแหละ ဝႃႈဝၼ်းၼႃႇႁႃႉ။
ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၽၵ်းမႆႉၼႃႇ။
ၵူႈၵေႃႉၵူႈတီႈမေႃႈ။ ၼႆႉ မူၼ်ၵေႃႈ ทำดีที่สุดแล้วนะครับ ให้โปร่งใสที่สุดนะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะ มนก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องเห็นนะฮะ เขาก็เหนื่อยนะ ได้กินเอ็มร้อยแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับ ก็บุญกุศลก็อนุโมทนาเอานะครับ อันนี้คือเป็นในวัดนะครับ แล้วก็นี่ก็รอบๆ หมู่บ้าน แล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นทุ่งนาค่ะเนาะ ทุ่งนา แล้วบรรยากาศดีมากนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าวัดอันนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้มนจะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ หลังจากว่ามนถ่ายรูป ตอนนี้เขายังไม่ได้กินเลย แดดร้อนพอสมควรนะครับตอนนี้ กลับบ้านแล้วนะครับพี่น้อง มนไปในเมืองมาแล้วก็มาแวะนะครับ บรรยากาศ